สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาถ่ายน้ำท่วมให้เพื่อนๆดูนะคะ ฤทธิ์จากพายุหมาอ้อนนะคะ น้ำท่วมหลายที่นะคะ ที่ตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะ น้ำท่วมถนนนะคะเพื่อนๆ รถก็สัญจรลำบากหน่อยนะคะ เห็นมีคนตกปลานะคะ มีคนยกยอนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น้ำมาจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เป็นลำเหมืองนะคะ น้ำมาจากลำเหมืองตรงนี้นะคะ ระบายมาจาก ทุ่งนาของชาวบ้านนะคะ แล้วก็ เหมืองนี้จะรับน้ำจาก น้ำแม่ตาลนะคะ น้ำแม่ตาลอำเภอห้างฉัตรนะคะ นี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ นั่งตกปลานะคะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ยกยอนะคะ มาชมกันนะคะเพื่อนๆ ก็เห็นเขาได้อยู่นะคะ ได้ปลา น้ำท่วมพี่ว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า ตักเอาปลาแล้วนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยนี่มีแคลเซียมเยอะเลยนะคะ หมกปลาด้วยตองใบขมิ้นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ อร่อยเลยนะคะ ปลาเล็กๆนะคะ ปลาซิวนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะท่วมสูงกว่าที่อื่นนะคะ แต่ส่วนมากไม่ได้ท่วมในบ้านนะคะ เพราะว่า ในบ้านจะสูงมากนะคะ เขากันไว้หมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะท่วมบ่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกปีนะคะ เจ้าของบ้านเขาก็เลยทำบ้านสูงไว้นะคะ กั้นน้ำไว้นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ก็คงจะมีคลิปน้ำท่วมบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย